ครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องอรหังนะ อรหังในที่หนึ่งก็หมายความว่าพระองค์นั้น ไกลจากกิเลสพร้อมทั้งวาสนา ด้วยอริยมรรคทั้งหลายควรจำให้เต็มประโยคนะ ไกลจากกิเลสพร้อมทั้งวาสนาด้วยอริยมรรคเนี่ยไม่ใช่ว่า ไกลจากกิเลสเฉยๆโดยที่ไม่มีข้อปฏิบัติอะไร แต่พระองค์นั้นไกลจากกิเลสพร้อมทั้งวาสนาพฤติกรรมที่ไม่ดีทางกายละได้หมดเลย แล้วก็ ทรงละกิเลสเหล่านี้ทั้งหมดด้วยอริยมรรคโดยลำดับตั้งแต่โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรค อนาคามิมรรคและก็อรหัตตมรรค อรหันต์ในที่สองกล่าวถึงว่าพระองค์นี้เป็นพระอรหันต์เพราะทรงทำลายข้าศึกทั้งหลาย คือข้าศึกคือกิเลสซึ่งเกิดขึ้นในจิตของผู้ใดสร้างความเสียหายให้แก่บุคคลนั้นไม่มีหยุดหย่อน พระองค์ก็ทำลายบาปอกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ทีนี้มาขึ้นนัยยะที่สามว่า พระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะเพราะทรงทำลายซี่กำแห่งสังสารจักรทั้งหลาย หักซี่กำแห่งสังสารวัฏว่างั้นเถอะ อันพระผู้มีพระภาคนั้นทรงยืนหยัดอยู่แล้วบนปฐพีคือศีล ศีลเนี่ยสำคัญเท่ากับแผ่นดินเลยว่างั้นเพราะพระองค์ตรัสว่าในบรรดาพีชคามและภูตคามทั้งหลายที่จะเจริญงอกงามตั้งอยู่ได้ก็ต้องอาศัยแผ่นดิน สัตว์ จตุบททวิบาท จตุบทก็สี่เท้าทวิบาทก็สองเท้าทั้งหลายเนี่ยนะที่ยืนเดินนั่งนอนใช้อิริยาบถสี่อย่างสบายๆก็อาศัยบนแผ่นดินฉันใด พระองค์ก็เหมือนกันก็ยืนหยัดอยู่บนปฐพีคือศีลเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นตัวที่รองรับกุศลธรรมชั้นสูง ด้วยพระยุคลบาทเนี่ยนะเท้าทั้งคู่เหมือนกับ ความเพียร เท้าทั้งคู่ของพระองค์เนี่ยคือความเพียรที่ยืนหยัด แล้วก็ทรงถือพระสุนะแปลว่าขวานคือพยานอันกระทำซึ่งความสิ้นไปแห่งกรรม แล้วก็ใช้พระหัตถ์คือศรัทธา ทรงหักเสียได้แล้วณโพธิมนโพธิมันทะเนี่ยนะแปลว่าแดนตรัสรู้ฉะนั้นจึงทรงพระนามว่าพระอรหันต์แม้เพราะทรงทำลายซี่กำแห่งสังสารจักรนั้น